ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่ท่ารับเสด็จตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักพยุหคีรีครับ
Okay.
ที่วัดพระปรางเหลืองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักจัดงานรำลึกหนึ่งร้อยสิบแปดปีเสด็จประพาสต้นมณฑลนครสวรรค์ของรัชกาลที่ห้าเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นวัดพระปรางเหลืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ร้อยตำรวจตรีดรวิรัตโตอิมนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักบอกว่าในหลวงรัชกาลที่ห้าทรงเสด็จประพาสต้นวัดพระปรางหลวงจังหวัดนครสวรรค์ถึงสามครั้งครับ
คือในลศ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้เสด็จประพาสต้นมณฑลนครสวรรค์นะครับได้ขึ้นมาจากกรุงเทพมหานครนะครับมาถึงแพท่าน้ำวัดพระปรางเหลืองนะครับนะพระองค์ท่านก็ได้ ขึ้นมานมัสการหลวงพ่อเงินนะครับที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่ในขณะนั้นหลวงพ่อก็ได้เมตตานะครับได้รดน้ำพุทธมนต์คือน้ำมนต์มหาจินดามณีนะครับที่ให้พระองค์ท่านได้ ได้อาบนะครับ
รัชกาลที่ห้าทรงโปรดและตรัสว่าเย็นสบายดีพร้อมทั้งพระองค์ยังทรงโปรดอาหารพื้นบ้านของชาวนครสวรรค์อีกด้วยครับ
อาหารทรงโปรดนะครับคือ น้ำข้าวคลุกกะปินะครับแล้วก็มีขนมจีนนะครับที่ทรงเสวยแล้วก็มีหมี่กรอบมีมีผัดนะครับแล้วก็มีขนมหวานก็ทรงโปรดก็คือเป็น ทับทิมกรอบนะครับส่วนอาหารอันนี้นะครับก็เป็นอาหารมีข้างเคียงด้วยครับเป็นน้ำพริกปลาทูนะครับท่านก็ทรงโปรดอย่างหนึ่ง
คุณแม่ไพลินโตอิมรองนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักก็เลยนำชมรมผู้สูงอายุจัดการประกวดสำรับอาหารคาวหวานอาหารทรงโปรดของรัชกาลที่ห้าครับ
เราได้นำประกวดนะคะ ประกวด อาหารที่ทรงโปรดนะคะ ที่พระที่ทรงโปรดเนี่ยค่ะ ชุมชนของเราก็มาร่วมในการประกวดการแข่งขันที่อาหารทรงโปรดในวันนี้ค่ะ
โดยมีกติกาสำคัญคือความประณีตความเป็นไทยและใช้วัสดุจากธรรมชาติครับ
ซึ่งโดดเด่นก็คือการปณีเอาวัสดุธรรมชาติใบตองนะคะ มาเย็บใบสีตกแต่งในโตกอะค่ะ โดยใช้วัสดุธรรมชาติทั้งนั้นเลยไม่ได้มีของปลอมอะค่ะก็เป็นดอกรักจริง แล้วก็เย็บใบสีนะคะ ตกแต่งแล้วก็ดูน่ารับประทานนะคะ
ร่วมแรงร่วมใจความสามัคคีของคนในชุมชน
คนไหนมีฝีมือในการทำอะไร อย่างสมมุติว่าดิฉันจะทำเป็นพวกคอม้านะคะคอม้าเนี่ยดิฉันทำเป็นคนอื่นอาจจะทำไม่ได้แล้วอีกคนนึงทำพวงมาลัยอีกคนนึงก็อาจจะเย็บใบสีอะไรคือ ช่วยกันในที่ทุกคนถนัด
เรียนรู้ด้วยตนเองจนเกิดความชำนาญ
อย่างอย่างขอม้าอย่างเงี้ยก็บางทีก็ดูใน YouTube บางทีก็เห็นก็ทำก็เราก็อยากทำแล้วเราก็ทำผิดทำถูกลองทำมาเพราะที่นี่จะมีเดี๋ยวมีลอยกระทงมีอะไรเราจะทำตลอด
ออกมาเป็นสำรับอาหารทรงโปรดของรัชกาลที่ห้า รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งทูลถวายที่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นมิ่งขวัญสิริมงคลของชาวเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักครับ